อิทัง เม มาตาปิตูนัง โหตุ สุขิตา โหนตุ มาตาปิตะโร ขอผลบุญนี้ จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดา ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทัง เม ญาตินัง โหตุ สุขิตา โหนตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทัง เม คุรูปัชฌายาจริยานัง โหตุ สุขิตา โหนตุ คุรูปัชฌายาจริยา ขอผลบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูปรัชญาอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูปัชฌาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทัง สัพพเทวตานัง โหตุ สุขิตา โหนตุ สัพเพเทวา ขอผลบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทัง สัพเพเปตานัง โหตุ สุขิตา โหนตุ สัพเพเปตา ขอผลบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทัง สัพพเวรีนัง โหตุ สุขิตา โหนตุ สัพเพเวรี ขอผลบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทัง สัพพสัตตานัง โหตุ สุขิตา โหนตุ สัพเพสัตตา ขอผลบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ